จะมารีวิว 4 แบรนด์ยอดนิยมนะครับผมของคนไทยเรานะครับ สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor นะครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวแบรนด์ของแต่ละรุ่นนะครับ ว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแบรนด์แรกกันเลยนะครับ แบรนด์แรกนะครับผมจะเป็นแบรนด์ของยันมานะครับผม ครับผมสำหรับยันมานะครับ ถ้าจะเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นรุ่น YB 1,200นะครับ แต่ทางร้านผมมีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้มาตั้งโชว์ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นรุ่น YB 201นะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกตระกูล B นะครับ B 25อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับยันมาก็มีตู้เก๋งเหมือนกันนะครับผม แล้วสำหรับรุ่นใหม่ของมันก็จะเป็นรุ่นของ YO นะครับ หรือตูดมนนั่นเองนะครับผมจะอยู่ข้างในนะครับผมยันมา YO นะครับผมจะมีตั้งแต่ 15 ถึง 70 เลยนะครับผม แต่ทางร้านเราตอนนี้ยังมีสต็อกอยู่แค่ 3 คันเท่านั้นตอนนี้นะครับผม สภาพสวยๆ กิ๊กๆ เลยนะครับ ครับผมแบรนด์ที่ 2 ก็จะเป็นรุ่นของไอแบรนด์ของคูโบต้านะครับผมสำหรับคูโบต้าก็จะมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับผม ถ้าตัวรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นตูด U นะครับ หรือสำหรับคันนี้นะครับคูโบต้า U20 นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ จะเป็น control น้ำมันแล้วนะครับ ส่วนรุ่นย่อยของมันต่างๆ ก็จะมีถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นรุ่นพวกของ KH นะครับ KH ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม KH 24 KH 26 KH 27 หรือ KH 30 ประมาณนี้นะครับ ทางร้านเราก็มีครบทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับรุ่นของตู้เก๋งของคูโบต้าก็จะเป็นพวก KX หรือไม่ก็ K025 อย่างเช่นคันนี้นะครับ จะเป็นตู้เก๋งแล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันเป็น control น้ำมันเหมือนกันนะครับ ก็ถ้ารวมรุ่นแบรนด์ของคูโบต้าก็จะมี K KH แล้วก็ KX แล้วก็ U นะครับผม ดูแบรนด์ที่ 3 กันนะครับ จะเป็นแบรนด์ของโคมัสึนั่นเองนะครับ เป็นตัวนิยมของคนไทยเรานะครับผมสำหรับตัวโคมัสึนะครับรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีพวกของMR FR แล้วก็ UU นะครับ ตูดมันจะมนๆนะครับ เวลาสวิงจะไม่พ้น track ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น control น้ำมันหมดแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมสำหรับตอนนี้ก็จะมี 20 FR นะครับผมคันนี้นะครับ แล้วก็จะมีPC 10-7 นะครับผม แล้วก็มี 20-7 เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ทางร้านเรา ก็คือตัว 20-7 เนี้ยลูกค้านิยมเล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ความพิเศษมันก็คือจะมีตู้เก๋งด้วยนะครับ บางคันก็ไม่มี บางคันก็มี แล้วแต่คนจะชอบว่าจะชอบแบบตู้หรือไม่ตู้นะครับผม แล้วก็สำหรับโคมัสึนะครับมันจะมีรุ่นทั้งหมดอยู่ประมาณ 8-9 รุ่นนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่โคมัสึ PC 10 รุ่น 1 แล้วก็จะมีรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น 5 รุ่น 6 รุ่น 7 หรือรุ่น 8 นะครับผมสำหรับรุ่น 8 ตอนนี้เรามีนะครับผมจะเป็นของ PC 20 R-8 นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น 8 แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ control จะเป็น control น้ำมันนะครับผม แต่คันนี้ทางเรายังไม่ได้ใส่เบาะนะครับ แต่ดูคันนี้ดีกว่าครับ คันนี้เรียบร้อยหมดแล้ว ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรุ่น 8 ก็คนไทยก็นิยมเล่นกันเหมือนกันนะครับผมสำหรับคันนี้ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น 3 นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นของพวก UU ด้วยนะครับ จะเป็นบูมสไลด์แบบนี้นะครับผม จะมี 12 UU 28 UU 38 UU ประมาณนี้นะครับ ครับผมต่อมาเป็นแบรนด์ที่ 4 นะครับ เป็นแบรนด์ของ g o b e l g o นะครับผมสำหรับรุ่นของ g o b e l g o ก็เป็นรุ่นนิยมของคนไทยเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะถ้ารุ่นเก่าก็จะเป็นพวก SK 024 SK 027 อะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้ารุ่นใหม่ก็จะเป็นพวก SK 20 SR หรือ UR นะครับ ถ้า UR นี่จะเป็นบูมสไลด์เหมือน P 28 UU ของโคมัสึนะครับผม ครับผมสำหรับตอนนี้เราก็จะมี SK 024 SK 027 นะครับผม แล้วก็จะมี SK 20 SR นะครับผม แล้วก็จะมี SK 30 UR ด้วยนะครับ ของแบรนด์ของ g o b e l g o นะครับผม ครับผมแล้วจะมีอีกรุ่นนะครับ เป็นรุ่น SS1 นะครับผมสำหรับรถพวกนี้นะครับเขานิยมใช้กันอยู่ในเหมืองหรือในถ้ำนั่นเองนะครับผม เพราะมันเล็กกระทัดรัดสามารถเข้าพื้นที่แคบได้นะครับผม แต่จริงมันก็มีอีกหลายแบรนด์ที่คนไทยเราชอบเช่นเดียวกันนะครับ แต่เดี๋ยว EP หน้าผมจะมารีวิวให้ดูทุกแบรนด์เลยนะครับ ครับผมสำหรับทางร้านของบริษัท CNPTractor เรานะครับผมมีรถขุดเล็กจำนวน100กว่าคันเลยทีเดียวเลยนะครับผม ครับผมสำหรับออปชั่นเสริมต่างๆของรถขุดนะครับผมก็จะมีพวก หัวคีบนะครับผมหัวเจาะดินหัวแยกหรือหัวตัดหญ้านะครับผม ก็ถ้าลูกค้าคนไหนที่ชอบรถรุ่นแบบว่าได้แท็กยางไปสามารถถ้าอยากเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กก็สามารถเพิ่มเงินเพิ่มงบแล้วก็เปลี่ยนแท็กเหล็กได้นะครับทางร้านมีบริการทุกอย่างนะไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นหัวเจาะหัวแยกหรือหัวหนีบหัวตัดหญ้าต่างๆนะครับผมพวกรถตู้นะครับผมทางร้านเราก็มีบริการติดแอร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถที่อยากได้ลายแยกหรือลาย piping ทางร้านเราก็ติดตั้งให้ได้นะครับครับผมสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมทางร้านเราถ้าซื้อรถขุดร้านเรานะครับ เราจะมีชุดประแจซ่อมบำรุงให้ด้วยนะครับจำนวนชุดหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย เป็นของโซโลนะครับ สภาพดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็สำหรับ หัวอัดจระบีทางร้านเราก็มีแถมให้นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อรถที่ร้านเรานะครับผมก็จะมีแบบของใหม่เลยของโซโลเช่นเดียวกันนะครับ อย่างดีนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ครับผมวันนี้วันที่ 8 ตอนเย็นนะครับผมเพิ่งมีของแถมเข้ามานะครับ เป็นเครื่องตบดินจำนวน 2 รางวัลนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูวิดีโอการทำงานในวิดีโอได้เลยนะครับ